สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่นานาสาระพอดแคสต์ ผมเจฟครับ วันนี้เราจะมาสรุปสั้นๆ กับหัวข้อที่ว่าทำไมเรายังไม่เจอมนุษย์ต่างดาว คือจักรวาลเราเนี่ยมันกว้างใหญ่มากๆ ใช่ไหมครับ มีดาวเคราะห์ที่น่าจะอยู่ได้เต็มไปหมดเลย แถมอายุก็เยอะมากๆแล้วด้วย แต่ทำไมมันเงียบจังไม่เจอใครเลย เนี่ยแหละครับที่เขาเรียกว่า ปฏิทรรศน์ของเฟอร์มีหรือ Fermi Paradox คำถามง่ายๆ แต่โคตรชวนคิดเลยว่า เอ้าแล้วทุกคนหายไปไหนกันหมด ประเด็นแรกเลยนะ คือสเกลมันใหญ่แบบ โอ้โห กาแล็กซี่เราเนี่ย อาจจะมีดาวเคราะห์คล้ายโลกถึง สี่หมื่น ล้านดวง แล้วจักรวาลก็อายุตั้งเกือบ หนึ่งจุดสี่ หมื่นล้านปี เทียบกับมนุษย์เรานี่เพิ่งเกิดมาแป๊บเดียวเอง จริง ๆ มันน่าจะมีอารยธรรมอื่นที่เกิดก่อนเราตั้งนานแล้วสิ แต่เอ่อไม่เจอวี่แววอะไรเลย ประเด็นที่ สอง ก็มีไอเดียที่เรียกว่าสมมุติฐานโลกหายาก หรือ Rare Earth Hypothesis นะครับ เขาบอกว่าบางทีการเกิดสิ่งมีชีวิตง่ายๆ แบบเซลล์เดียวอะไรเงี้ย อาจจะธรรมดานะ แต่การจะพัฒนามาเป็นอะไรที่ซับซ้อน มีสมอง มีปัญญาแบบเราเนี่ย มันอาจจะยากมากๆมากๆ ต้องมีเงื่อนไขเป๊ะๆที่โลกเราดันมีครบพอดี สุดท้ายนี้ปัจจัยที่ว่าก็อย่างเช่น โลกเรามีสนามแม่เหล็กคอยปกป้อง มีดวงจันทร์ใหญ่เบิ้มช่วยให้แกนโลกเสถียร มีฤดูกาล มีน้ำขึ้นน้ำลง แล้วก็มีแผ่นเปลือกโลกเคลื่อนที่ได้ ซึ่งอันนี้สำคัญมาก ช่วยรีไซเคิลแร่ธาตุ สร้างความหลากหลายต่างๆ นานา ปัจจัยพวกเนี้ยแต่ละอย่างอาจจะหายากมากๆ ในดาวดวงอื่นก็ได้ ก็เลยอาจจะเป็นไปได้ว่าคำตอบที่ว่าทำไมเรายังเหงาอยู่คนเดียวในจักรวาล อาจไม่ใช่เพราะเขาซ่อนตัวอยู่ หรือมีหายนะอะไรหรอก แต่เป็นเพราะโลกเรานี่แหละที่มันพิเศษจริง ๆ หากคุณชอบคลิปโปรดช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนานาสาระพอดแคสต์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ